สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับได้เวลาดีสี่ทุ่มอีกเช่นเคยนะครับสองชั่วโมง สี่ทุ่มถึงเที่ยงคืนทุกวันอาทิตย์เราพบกันที่นี่ครับ
ได้ยินเสียงคุ้นๆนี่ก็รู้เลยนะคะว่าเป็นใครนะคะ
เอฟ เอ็มเก้าสิบห้าอสมทแห่งนี้เป็นประจำทุกวันอาทิตย์นั่นก็คือรายการคนค้นเพลง
รายการวิทยุคนค้นเพลงของครูสุรินทร์มาแล้วล่ะค่ะทุกวันอาทิตย์สี่ทุ่มตรงนะคะ แต่ที่ไม่เหมือนเดิมเพราะคราวนี้เปิดรายการด้วย
เป็นรายการเพลงย้อนยุคหาฟังที่ไหนไม่ได้
กลอนสู้โควิดสิบเก้าค่ะที่ตั้งใจเอามาฝากแฟนประจำทางคลื่นเอฟเอ็มเก้าสิบห้าอยากขอความร่วมมือให้ทุกคนอยู่บ้านลดการแพร่เชื้อให้มากที่สุดค่ะ
หรือหาฟังยากนะครับ เพลงเก่าๆหาฟังที่ไหนไม่ได้ขอมาที่นี่เราจะค้นมาให้นะครับ ถึงชื่อรายการคนค้นเพลงทุกเพลงจะต้องค้น ถ้าได้มากำลังใจเจียโย โชวิทยา เทคโนโลยีก้าวหน้าพาปลอดภัย หนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าประเทศทั่วเขตขามแถบยุโรปลุกลามหนักแค่ไหนอิตาลีอิหร่านน่าตกใจแต่เมืองไทย ต้องร่วมด้วยและช่วยกันถึงจะรอดนะครับอะไร
นี่แหละค่ะ คนเป็นครูเพลงเจออะไรที่มันกระทบใจมาก็แต่งออกมาเป็นกลอนเป็นเพลงแบบนี้นะคะ
คือ ยาย อุ้ยแปลว่ายายอุ้ยแก ชีวิต
ช่วงโควิด สิบเก้า ระบาดหนักกระทบกับวงการนักจัดรายการวิทยุที่ใกล้ตัวสุดๆก็คือคลื่นเพื่อนบ้านใกล้เคียงที่มีนักจัดรายการวิทยุติดเชื้อจนต้องประกาศปิดคลื่นแบบปุ๊บปั๊บชั่วคราวค่ะ ส่วนครูสุรินทร์ไม่ได้กระทบเยอะนะคะ บอกคุณเวนิกามาว่า ครูมีวิธีทำงานสนับสนุนแนวคิด Work from Home แบบนี้มาตั้งแต่ สิบยี่สิบ ปีก่อนแล้ว โอ้โหทำมาก่อนการนะคะ อยู่บ้านก็ทำงานได้ แต่ต้องมี สอง อย่างที่ครูขอไว้คือ หนึ่ง โทรศัพท์บ้านกับ สอง สัญญาณอินเทอร์เน็ตแรงๆแบบนี้ละค่ะ ไว้อ่าน เอส เอ็ม เอส ของแฟนรายการนะคะ แค่นี้ก็ไม่ต้องเข้าไปที่ห้องอัดแล้วและถามต่อว่าครูเปิดเพลงยังไงล่ะคะ ครูเขาก็ไลฟ์ใส่แผ่นไว้ให้เรียบร้อยแบบนี้ ส่งล่วงหน้าไปให้คลื่นวิทยุเขาเปิดไปด้วยค่ะ
อย่างของผมเนี่ยผมจัดทางโทรศัพท์ก็สะดวกหน่อยแต่บางสถานีก็มีนักจัดรายการที่เขาทำเทปล่วงหน้า หรือเดี๋ยวนี้เขาไม่เรียกอัดเทปก็แล้วอัดซีดีอัดแผ่น เอ็ม ดี ก็ได้อัดลงในแผ่นแล้วก็ส่งไปสถานีไปออกอากาศอย่างนั้นก็ได้ผมว่าเทคโนโลยีแบบนี้ก็มีส่วนดีตรงที่ว่าเรามีเครื่องไม้เครื่องมือครบครันผมไม่ไปสถานีผมก็มี โน้ตบุ๊กเนี่ยสำหรับ เอส เอ็ม เอส เข้ามาได้เล่นกับแฟนเพลงใช่ไหมครับเขาส่งเข้ามาก็โต้ตอบกันไปเพราะสมัยก่อนไปจัดรายการสดบางทีต้องมีโทรศัพท์ แต่โทรศัพท์ก็เป็นอุปสรรคเหมือนกันนะเรามัวแต่รับโทรศัพท์อยู่โทรศัพท์เยอะเพลงจบแล้วเข้าห้องส่งไม่ทันอะไรประมาณนี้
ไม่ลืมปลื้มใจ จีรพันธ์ นัตถิสันติปรังสุขัง ไม่มีความสุขอื่นใดยิ่งกว่าความสงบใจ สัพพทานังธรรมทานังชินาติการให้ธรรมะ
นาทีนี้นะคะต้องการที่พึ่งทางใจคนนี้เปิด ธรรมะบทสวดกันเลย
เป็นทานยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิสาธุอิติปิโสภควา
เป็นกำลังใจให้กับสูงวัยซะหน่อยลีลาการจัดรายการวิทยุประจำตัวของคุณอาจิรพันธ์วีรพงศ์คนนี้ล่ะค่ะ
อรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนทั้งสิบนิ้ว
เจ้าของเพลงดังไก่นาตาฟางนะคะ นอกจากจะเปิดเพลงของตัวเองก็นี่มีอะไรเป็นแง่คิดก็เปิดสอดแทรกกันไปเรื่อยๆค่ะ
ขอประนมนมัสการและสรรเสริญพระคุณท่านศีรษะฝ่ายคุณพระ ศรีสมด้วยคุณพระฤาษีทั้งร้อยแปดพระองค์จันทร์ทรงฤทธา
ก็แม้ไม่เจอผลกระทบตรงๆนะคะเพราะอยู่บ้านจัดรายการวิทยุออนไลน์ไป
โยนิจังสิทธิลาโภนิรันตยังสัพพะโสถีพระวันตุเมอิเดินรายการก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะยะโสโสสะสะ
ส่งไปยังคลื่นวิทยุชุมชนกว่าร้อยแห่งในต่างจังหวัดด้วย แต่ก็พอรู้มาว่าคลื่นวิทยุเล็กๆบางแห่งเนี่ยอยู่ต่อไม่ได้แล้ว เพราะอะไรคุณผู้ชมสปอนเซอร์หายหมดค่ะเพราะว่าโควิด
อะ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 นิเตชะสุเมมะปูจนาวิเวอสังวิ
สิบเก้าเนี่ยแหละทำให้ทุกคนประหยัดไม่ยอมจ่ายตังค์นะคะ เก็บตังค์ไว้ก่อน จากที่เคยขายสินค้าได้ผ่านโฆษณารายการวิทยุ
ว่าคือรายการเราไง เราก็จะจำชื่อเราได้เขาก็รู้แล้วล่ะตั้งแต่หลาย
ตอนนี้ขายไม่ได้ค่ะ ก็เลยเป็นห่วงคนที่รายได้หดหาย
รับฟังงานเพลง เสียงจากจีรพันธ์ให้ท่านได้รับฟังเพลงแรกครับ
ซึ่งกลุ่มหนึ่งที่ได้รับผลกระทบตรงๆก็คือกลุ่มแรงงานรายวันนี่แหละค่ะ
เวลาจัดรายการเนี่ยเวลาพูดรายการวิทยุเนี่ย มันไม่ได้กระทบหรอกแต่ว่ามันกระทบต่อว่าผลิตภัณฑ์ที่ขาย ที่ขายไป ผลิตภัณฑ์ที่ชาวบ้านเขาจะซื้อผลิตภัณฑ์เนี่ยอันนี้กระทบ โควิดนี่แหละกระทบมากเลยเพราะว่าเนื่องจากว่าคนเนี่ย หารายได้ไม่มี ไม่มีรายได้และยิ่งมาจำกัดว่าให้อยู่แต่ในบ้านน่ะถามว่าไอ้สิบสี่วันยี่สิบวันหรือเดือนหนึ่งเนี่ย คุณมีอะไรรองรับเขาบ้างที่เขาไม่มีรายได้
แต่ละคนรุ่นใหญ่ทั้งนั้นค่ะ ช่วงนี้ก็เลยต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพกันหนักหน่อย ลดความเสี่ยงติดเชื้อให้มากที่สุด อย่างครูสุรินทร์ถ้าไม่จำเป็นก็เก็บตัวอยู่บ้านนะคะ เลยฝากชี้แจงช่วงนี้ขออนุญาตงดรับแขกที่มาเยี่ยมบ้านเพื่อสุขภาพอนามัยที่ดี ส่วนคุณอาจิรพันธ์ในวัย หกสิบเก้า ปี ใช้วิธีสร้างร่างกายให้ฟิตเสริมภูมิต้านทาน ออกกำลังกายไว้ก่อน และก็อยากรณรงค์ให้คนสูงวัยไม่ไปสถานที่ที่มีคนแออัดค่ะ
เรามีแต่ภาคอีสาน